สวัสดีครับวันนี้มาที่ช่องเด็กคลีนนะครับ นี่จะเป็นคลิปที่ 3 ของช่องนะครับ หรือว่าจะเป็นคลิปแรกในเกมฟีฟาย แต่ผมเองก็ ไม่ค่อยได้เล่นนะครับเพราะไม่มีเวลา ก็เลย แรงอาจจะไม่ค่อยได้ไปนะครับ ขั้นมันจะสั้นหน่อยผมเกลียดเติมแล้ว มาเล่นบททั่วไปสักด่านก่อนนะครับ ผมก็ได้แต่แรงก็เลย พี่เจมส์รีไปวันนั้นครับ เข้าเกมไวเลยนะครับ ใกล้ผูกของฝันบ้างขอให้ผมเลยนะ โอ้ผมทำได้นะ ได้เงินนะผมไม่พอใจว่าเงินหรอก เพราะผมรู้สึกอยากได้เพชรมากกว่า สักหนึ่งก็ได้หรือว่าสองก็ได้นะ เข้าเกมแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะครับถ้าอยากหาของไวๆก็ต้องเตรียมแผนที่เสบียงไว้นะครับ แต่ของผมจะไม่ได้เหมือนกัน เตรียมไว้นะ แล้วปักหมุดไปที่กล่องสีฟ้านี่เลยนะ คนรู้แล้วไม่เป็นไรนะครับแต่ผมเตือนสำหรับคนที่ยังไม่รู้ ผมก็แบบนี้ก่อน สะสมเป็นที่เสบียงมาเป็นหลักร้อยเลย ลองใช้ว่ารู้สึกว่าใจ อ้าว ลงไม่ถึงอีกแล้วแต่ไม่เป็นไรอยู่ตรงนี้ก่อน เตรียมปืนหรือว่าไอวอลไว้สักนิดก่อนนะ เผื่อว่าระหว่างเราเดินไปที่กล่องมันนะมันจะมีคนผ่านมา เตรียม G18 แล้วก่อนอ้าวนั่นไงเจอแล้ว เจอคนแล้วนะ ทันนะทัน ใครโยนระเบิดมา เตรียม MP ไว้ก่อนนะ ปืนพระนะก็มาบ่อยนะในหมวดทะเลทรายเนี่ย เครื่องร่อน มันจะปลอดภัยมากขึ้นเครื่องร่อนเนี่ย ถึงกองเสบียงเลยนะครับอ้าวแล้วอยู่ไหน เดี๋ยวมีคน เตรียม MP ก่อน เพราะมีอยู่ปืนเดียวนะ คนนะคน แล้วคนอยู่ไหนอะ อย่ามาหลอกผมนะอย่ามาหลอก อ้าวอ้าว อย่ามาหลอกเอาเสบียงนะ อย่างแรกต้องหาคนก่อน เจอเกราะวะ เกราะของโครโน ได้เกราะสีนะครับไม่ต้องกังวล และอย่างแรกก็พันยาก่อนนะ ก่อนที่เลือดมันจะหมด แล้วกินยาไปอันหนึ่ง เจอระเบิด ปืนพลาสมาเยอะจังเลยนะ ขอให้ผมบูย่าไวๆเถอะบูย่าชนะ กับระเบิด เจอไอ้วอยังวะยังไม่เจอไอ้วอเทีย ดวงไม่ดีเลยนะ เดี๋ยวจบด่านนี้แล้ว อ้าว ยังไง ยังไง นี่ตกลงผมเตรียมเกาะสียังอ่ะ แปลก เมื่อกี้ยังไม่รู้แต่ตอนนี้รู้ว่าเตรียมแล้วนะครับ หารถกลับไปที่จุดกลางก่อน กลับไปที่โรงกันนะ โรงกันที่การตายเหมือนกันนะแต่ยังไงต้องไปเพราะหนีวง พอวงกั้นคนมันจะเยอะที่สุด เฮ้ย ขอโทษไม่ใช่วงกั้นโรงกั้นนะครับ ใช้ตัวนี้ก่อน เผื่อดวงดีนะ ไป โอเคนะฮะ จะถึงลงกันนะยัง ที่วัดต่อของโครโน ใช่แล้วเห็ดเจดแล้วนะครับ กินก่อนที่คนจะมา ลงกันนี่มันคล้ายๆชนบทภูเขาเลยอ้าวนึกคิดว่ารถ เดี๋ยวปืนไหน แล้วไป สองอย่างนี้ผมไม่เตรียมเด็ดขาดเลยนะแต่เจอสองควงผมจะเตรียมทันทีเลย ในหมดต่อไปผมจะไม่ค่อยได้เจอสองควงอะ สมมติมันจะอยู่กับ ของไอ้เรา พาราฟิล เอาเรื่องบอดดีฝ่านะ เดี๋ยวคนนะ เจอคน เราดักทางนี้ก่อน สายกะมาแล้วนะครับ ลองระวังมีเศษบอมอยู่ในบ้านเนี่ยครับ เรารีบหนีก่อน คนนะ ลงก่อน เดี๋ยวเจอมอเตอร์ไซค์แล้ว รีบหนีก่อน ระหว่างวงกับคนเนี่ยมีทั้งสองอย่างนะครับ เพราะเผื่อเจอโปรต้องกลับไปลงกัน ถนนเหมือนถนนบ้านเราไงหมดทะเลทราย ยิงถังน้ำมันก่อน ก่อนที่มันจะยิงโดนเรา ไอวอลอีกแล้วนะ ตอนนี้ไม่ต้องกลัวเต็มนะ ถ้าใส่กระเป๋าเลเวล3อะ ว้าว ของดีๆทั้งนั้น แต่ผมมีของดีฝ่าสกาเหรอ เตรียมสกาเต็มพลาสมาดีฝ่า ไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อน เดี๋ยวจะลงอีก แล้วสลับ UMP แทน MP40 นะ พาราฟิลอ๋อไม่ใช่ ขึ้นมอเตอร์ไซค์ก่อน กลับไปลงกันเหมือนเดิม ยาหรือเปล่าวะ อย่ารอนะ ถ้ารอแล้วผมไม่ยอมจริงๆด้วย อัพก่อน จับแล้ว อ้าว ก็ผมอัพครบแล้วจะอัพทำไมวะ เอา หนีก่อน เพราะพันยาไม่ทันอยู่ดี ยอมตายก่อน ได้ที่13นะครับ แต่ก็ภูมิใจอยู่ติด top 15เฮ้ยใช่ติด top 15งั้นออก เดี๋ยวผมจะเล่นโซนบีสไตล์ให้สักด่านนะครับ ที่โซนบีสไตล์ให้หนึ่งด่าน ว่าพอก่อนนะ เดี๋ยวโซนบีสไตล์ก็เอาตอนที่สอง เดี๋ยวจะมาโชว์โซนบีสไตล์นะแต่ถ้ามีของดีเดี๋ยวโชว์ไปด้วย โอเคนะครับช่วงนี้ก็ผมต้อง ลาไปก่อนนะครับกลับมาเจอครั้งใหม่ใน Free Fire นะครับ หรือว่าคลิปอื่นๆก็มีหลายคลิปนะครับที่ผมจะลง ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง The Crane นะครับ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ